กระจกนาฬิกา MK แตก เปลี่ยนที่ไหนดี วันนี้ผมจะมาบอกให้เพื่อนๆทราบนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับใครที่มีนาฬิกา MK หรือ Michael Kors นะครับ MK กับ Michael Kors คือชื่อเดียวกันนะครับ แบรนด์นี้เนี่ยเวลาใครอยากจะเปลี่ยนกระจกนะครับ ก็จะหาที่เปลี่ยนยากนิดนึงนะครับ ร้าน Watch2We ก็มีกระจกสำหรับใส่กับนาฬิกา MK เลยนะครับ ภาพนี้คือภาพก่อนทำเห็นไหมครับว่าลูกศรตัวนี้คือก่อนทำนะครับ ผมก็จะลื้อออกมานะครับ เปลี่ยนกระจกใหม่นะครับ เปลี่ยนยางกันน้ำฝาหลังแล้วก็ติดฟิล์มกันรอยที่กระจกให้ด้วย ถ้าถ่านหมดก็จะเปลี่ยนให้ด้วย อันนี้คือภาพหลังทำเห็นไหมครับ นี่หลังทำคือกระจกเหมือนเดิมเลยนะครับ กันน้ำเหมือนเดิม รับประกันกระจกให้ฟรี 6 เดือนเลยนะครับ กระจกเรารับประกัน 6 เดือนนะครับ ส่วนถ่านจะรับประกันให้ 1 ปีเลยนะครับ MK เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่วัยรุ่นนะครับชอบกันมากเลยนะ แล้วก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ กระจกอาจจะเป็นตรงเป็นโค้งนะครับ ถ้าเป็นเหลี่ยมก็สั่งตัดได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตรงเนี่ยก็จะมีเลยนะครับ ส่วนระยะเวลาทำนะครับ ก็ถ้ามาที่ร้านก็รอรับได้เลยนะ หรือใครอยากจะส่งไปรษณีย์มาก็ได้นะครับ ส่วนค่าทำเนี่ยเบ็ดเสร็จนะครับ 4 อย่างนะครับที่ผมบอกนะ เปลี่ยนกระจก เปลี่ยนถ่าน เปลี่ยนยางกันน้ำฝาหลัง แล้วก็ติดฟิล์มกันรอยเนี่ยเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 4-5 อย่างเนี่ยนะครับทำความสะอาดตัวเรือนให้ด้วยนะ เพื่อนๆเสียค่าบริการเพียง 1,500 บาท แล้วผมมีใบรับประกันให้ทุกคนเลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะส่งมาจากต่างจังหวัดหรือจะมาที่ร้านเองนะครับ ผมก็จัดให้แบบงามๆทุกท่านเลยนะครับ นี่อย่างเรือนนี้เห็นไหมทำเสร็จแล้วสวยกิ๊บนะครับ ฝุ่นเฟินอะไรต่างๆ ผมเคลียร์ให้หมดเลยครับ ใครที่อยากจะซ่อมนาฬิกาก็ขอให้นึกถึงร้านผมเลยนะครับ ร้าน Watch2We